สวัสดีครับ พบกับเฮียตี๋นะครับ ช่อง AminTV อีกครั้งนะครับ วันนี้มาหนึกหน่อยนะครับ ข่าวล่าสุดเมื่อกี้เลยนะครับไลน์แมนนะครับ โอ้โหเลยกู
โช้คชัวร์ต้อง KYB ซีลสองชั้น ชัวร์สองเท่า โช้คน้ำมัน KYB พรีเมียมซีรีส์ หาซื้อได้ที่ตัวแทนจำหน่ายชั้นนำทั่วประเทศ หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปเฮีย
งานต่อเนื่องกรุงเทพ ปริมณฑล มาแล้วนะครับ วันที่ 15 เดือน 8 วันจันทร์ที่จะถึงนี้นะครับ <coughs> มาจนได้ งานแรกยังเป็นการกดงานแยกกันอยู่นะ ถ้างานล้นในช่วงเที่ยง prime time ช่วงฝนตกหรืออะไรอย่างเงี้ย แน่นอนจะมีงานซ้อนเข้ามา ทางจังหวัดอื่นเขาก็แนะนำบอกว่าจังหวัดเขามีมานานแล้ว นะครับ ก็แค่ปิดงานซ้อนแค่นั้นเองสำหรับบางคนอาจจะชอบ เพราะว่า1ไม่ต้องไปแย่งงานต่อถูกปะ พอไปใกล้ถึงลูกค้ามีงานต่อก็รับไปเลย มีงานต่อก็รับไปเลย นะครับ วันจันทร์เจอกัน เดี๋ยวเฮียไปลองวิ่งนะครับ ก็ ไม่มีอะไรมากนะครับ ก็เป็นการว่า มันจะมีการรับงานอยู่ 3 รูปแบบมั้งใช่ไหม กดงานแย่งกัน มีรับงานต่อเนื่อง รับงานออโต้ยิงงานให้ รับงานต่อเนื่อง แล้วก็เข้างานเป็นกะ ยิงงานให้ รับงานต่อเนื่องนะครับ แต่ละรูปแบบก็กระจายไปยังอยู่ทั่วประเทศไม่เหมือนกันนะครับ กรุงเทพก็จะเหมือนหลายๆจังหวัดที่ยังเป็นอยู่ก็คือกดงานแย่งกันครั้งแรก งานแรก งานที่2 สมมุติว่าวิ่งไปแล้วมีงานใกล้บ้านลูกค้าก็อาจจะเด้งเข้ามา แล้วปัจจุบันนี้อย่าลืม หลายๆร้านเข้าร่วมกับไลน์แมนต้องการกล่องต้องการชุด ถูกไหมมันจะมีหมายเหตุแล้วว่า แนะนำสำหรับคนมีกล่องสำหรับคนมีชุดอะไรอย่างนี้ อย่างเช่นประกอบก็จะมีพวก KFC S&P Starbucks หรืองานในห้างก็จะเป็นพวกนี้เท่านั้นส่วนใหญ่ แล้วต่อ เมื่อไม่นานมานี้ก็จะเป็นร้านที่ร้านแนะนำร้านพวกแบบ ขายดีเขาก็ไลน์แมนก็ ยื่นข้อเสนอเขาบางคนก็ต้องการใส่กล่องอะไรอย่างเงี้ยก็ทำตามไปบางร้านก็มีกล่องแล้วนะครับ ต้องการกล่องแล้ว ก็คนที่ไม่มีแจ็คเก็ตไม่มีกล่อง ไม่มีอุปกรณ์พร้อมงานก็อาจจะน้อยลง คนที่ไปสมัครรายเดือนไอ้รายเดือนนี่มีคนถามมากมายคืออะไร ก็คือคนที่ไปดัดเอาแอปไลน์แมนเนี่ยไปดัดแปลง แล้วก็ขายปกติก็จะขายทุกๆการอัปเดตเวอร์ชันถูกปะ ปัจจุบันนี้กูใส่รายเดือนเข้าไป เพราะอะไรการใส่รายเดือนก็อย่างที่เฮียเคยทำคลิปบอกว่า ก็อย่างน้อยมันได้ทุกๆเดือนถูกปะก็อ้างไปสิว่ากูมีรายเดือนให้นะ แต่จริงๆก็อาจจะไม่ได้มีอะไรก็แค่แอปดัดแปลงปกติทั่วไป บางคนเห็นไป ซื้อโอนเงินแล้วก็หายไปเลย ถ้าโดนอย่างนี้มีอย่างเดียว ไปแจ้งความ ที่ตำรวจแจ้งว่า ทาง ที่เราโอนเงินไปให้อ่ะไม่ได้ส่งแอปพลิเคชันมา ถูกปะตำรวจเขาไม่ได้มองเรื่องการไอ้ห้ามขายแอปโกงนะตำรวจเขามองว่าเรื่องอันนั้นเขาเหมือนน่าจะคดีอะไรลักทรัพย์ปะ ก็ไปแจ้งความแล้วก็เอาหนังสือจากตำรวจเนี่ย ไปธนาคารเพื่อไปอายัดบัญชี แค่นั้นเองนะครับก็ลองหาช่องทางกันดูคือมันผิดในเงื่อนไขของบริษัทแต่ในฝั่งตำรวจในทางด้านกฎหมายเนี่ยคือมันผิดกฎหมายในเรื่องการลักทรัพย์หรือหลอกฉ้อโกง ถูกไหมมองคนละมุมนะมุมบริษัทก็มุมหนึ่ง มุมตำรวจขึ้นคุณไปแจ้งความกับตำรวจอ่ะไม่มีใครรู้นะคุณรู้สองคนกับตำรวจถูกปะคุณไม่ต้องมานั่งพัวกับเราก็ได้ถ้าดำเนินการเสร็จเรียบร้อยคุณอาจจะมาบอกก็ได้ว่าทำอย่างนี้นะก็อาจจะมีคนมาด่ามาแขวะนู่นนี่นั่นว่าก็มึงโกงเนี่ยมึงไปซื้อนี่มึงก็โดนโกงอะไรปะแต่ไม่ใช่มองคนละมุมนะ มุมที่โกงกับบริษัทก็ส่วนหนึ่งแต่มุมที่ตำรวจมองก็คือว่าไอคนนั้นน่ะฉ้อโกงโดยการหลอกที่ว่าจะขายแอปพลิเคชันแต่โอนเงินไปให้แล้ว ปิด โทรศัพท์หนีปิดไลน์ปิดอะไรอย่างนี้นะลองดู นะไปลองทำดูแล้วก็อย่างที่บอกคลิปนี้ก็คือว่า เริ่มต้นแล้วนะครับการรับงานต่อเนื่องวันจันทร์ที่15นี้เดี๋ยวลองกันช่วงเที่ยงอาจจะมีงานล้นแน่ๆหรือเปล่าไม่รู้แต่งานล้นส่วนมากก็จะอยู่ในเมืองเขตห้างอะไรอย่างเงี้ยทั่วไป นะครับโอเคอย่าลืมกดติดตามนะครับกด Subscribe ช่อง AminTV ให้เฮียตี๋นะครับสวัสดีครับ